Congratulations, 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 congratulations. Congratulations, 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 congratulations.
วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่สำคัญของพวกเราเนาะที่พวกเราได้มารวมตัวกันนะคะ เพื่อแสดงมุทิตาจิตให้กับพี่ๆที่ทำงานมาอย่างยาวนานนะคะ แล้วก็ทุ่มเทกำลังใจกำลังกายทำงานพัฒนาโรงพยาบาลของเรานะ
ขอแสดงความยินดีนะคะที่พี่ๆทุกท่าน ได้รับราชการมาจนถึงวันเกษียณอายุราชการนะคะ
Congratulations, here you stand. Success is shining in your hand. Your hard work's brought the sweetest hue. The sky is brighter thanks to you. Congratulations. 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 Congratulations.
ดีใจที่เราสามารถที่จะ อยู่มาถึงวันนี้ เราเกษียณแล้วแล้วก็ภาคภูมิ ในอาชีพในชีวิตการทำงาน
จริงๆใจเรายังอยากทำงานเพราะรู้ว่าวันพรุ่งนี้เรายังต้องทำงานนะสมองเราก็จะสั่งว่าเราจะทำงานใช่ป่ะทุกวันนี้ตอนตื่นมาจะคิดเอ๊ะวันนี้ต้องไปทำงานหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแต่เพื่อนต้องบอกตัวเองว่าหยุดพอแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ60แล้วเนาะอะไรเงี้ย
ขอขอบพระคุณนะคะที่ น้องท่านผู้บริหาร แล้วก็ทุกๆคนทีมงานทุกๆทีมงานนะคะ
ที่ทุกคนเนี่ยได้จัดงานมุทิตาจิตในวันนี้ขึ้นมานะคะคงจะเหนื่อยกันหลายๆคนเลยก็พวกเราทั้ง9คนเนาะต้องขอบคุณมากๆ
ที่มีความสุขนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกคน ขอบคุณจริงๆเลย
เธอจะมือกับฉันทุกเรื่องไม่วันมันยิ่งเธอผ่อนคลาย แค่เพียงคำลาไม่ต้องมีสัญญาไม่ว่ายังไงเรายังจะกลับมาพบกัน ก่อนลาก่อนจะผ่านคืนนี้แค่ได้มีความสุขแค่นี้ก็มีแรงใจ แค่เพียงคำลาสักวันจะกลับมาไม่ว่ายังไงเรายังจะกลับมาพบกัน ก่อนลา เราเป็นเพื่อนกันแล้วไม่ว่านานเท่าไรยังไงก็เป็นเพื่อน เป็นแค่เพียงคำลา คนรักหรือนิทราไม่ว่ายังไงเรายังจะกลับมาพบกัน
สารวันที่ใจดำบนตะวันต่อไปต่อ